สวัสดีครับ วันนี้ bitcoin dot co dot th นะครับ จะมาแนะนำในส่วนของโปรแกรมเครือข่ายร้านค้านะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ bitcoin dot co dot th เครือข่ายร้านค้า หรือว่าเข้าจากเมนูนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือในส่วนของโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะให้ร้านค้าต่างๆนะครับ สมัครเพื่อที่จะรับชำระค่าสินค้าหรือค่าบริการต่างๆเนี่ยเป็น Bitcoin โดยที่ผู้แนะนำเนี่ยนะครับจะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ทีนี้เราสามารถทำการสมัครได้สองแบบก็คือแบบแรกเนี่ยเราจะผ่านทางเว็บไซต์ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะเราจะแนะนำผ่านของตัวโปรแกรมแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ทีนี้การติดตั้งโปรแกรมแอปพลิเคชันบนมือถือนั้นทำอย่างไรนะครับ ให้ให้ไปที่ Google Play นะครับ ก็คือพิมพ์ play dot google นะครับ dot com แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันที่ช่อง Search นะครับผม อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีโทรศัพท์ในระบบปฏิบัติปฏิบัติการ Android อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านไหนไม่มีเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปต่อไปจะมีการแนะนำในส่วนของการใช้งานบนเว็บไซต์ให้ แต่ในส่วนนี้ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของโปรแกรมบนเว็บไซต์ก่อนนะครับ ให้ search เป็นชื่อเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นอันแรกมาเลยนะครับ จะขึ้นเป็น bitcoin dot co dot th merchant payment นะครับ เป็นโลโก้แบบนี้ สำหรับคนที่ได้ sign in ติดต่อกับเครื่องมาแล้วเนี่ย กด กด install เลยก็ได้ หรือว่าจะทำจากบนมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถ้ากด install ไปแล้วเนี่ย เครื่องตรงนี้จะแจ้งให้ sign in นะครับ ก็คือถ้าคุณมีเครื่องอุปกรณ์ Android ก็ให้ sign in ตรงนี้นะครับ นี่ผมขออนุญาตสมมติว่าจะลงเครื่องตัวเองนะครับก็ sign in เข้าไป พอ sign in เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการใช้งานจากหน้าเว็บไซต์นะครับผม สำหรับผู้ที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ Android หรือว่าไม่สะดวกที่จะใช้บน Android นะครับ อันนี้จากหน้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาตรง bitcoin dot co dot th sign up ตรงนี้ เลือกเข้าไปนะครับ พอเลือกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหน้าที่สามารถใช้บริการเครือข่ายร้านค้าบนเว็บไซต์ได้นะครับ ผู้ต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสามารถคลิกเลือกภาษาไทยได้ ตรงนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นลองศึกษาดูนะครับ ยอดเงินจะโอนให้สัปดาห์ละสองครั้งเมื่อยอดดังกล่าวเกิน ห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเลือกสมัครได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ใส่เป็นชื่อนะครับ ตรงนี้ผมจะทดสอบระบบให้เฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็น เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ แต่อันนี้เป็นการเทสระบบจึงจะ ใส่เป็นอย่างอื่นเพื่อให้ระบบผ่านได้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับผมใส่เป็นอะไรก็ได้ ตรงนี้สามารถที่จะกรอกได้เองหรือว่าให้ทางร้านค้ากรอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะได้โปรแกรมมาเหมือนกัน ตรงนี้กรอกเฉพาะตอนตั้ง Account ใหม่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ธนาคารจะมีให้เลือกอยู่เท่านี้ก่อนนะครับ ในกรณีที่ท่านใช้ธนาคารอื่น ผมขอแนะนำให้เปิดบัญชี Account เหล่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสะดวกกับเราที่สุดอาจจะเป็นกรุงไทยก็ได้เหมือนกัน พอกรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยตรวจสอบความถูกต้องนะครับ แล้วให้กดส่งข้อมูล พอกดส่งข้อมูลเสร็จแล้วจะมีตัวเลขตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้ถามว่าใช้ไว้ทำไม ใช้สำหรับการ ดาวน์โหลดนะครับ ใช้สำหรับการใส่ลงไปในช่องรหัสคูปอง หรือว่ารหัสผู้อ้างอิง ในการที่จะได้คอมมิชชั่นจากทางเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการอธิบายอีกครั้งว่าสำหรับผู้ที่มีแอปแล้วเนี่ยแนะนำให้ดาวน์โหลดแอป แต่สำหรับผู้ที่ใช้ iPhone หรือว่าระบบอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่บอกเมื่อสักครู่ แล้วก็สำหรับผู้ที่ใช้ร้านค้าเนี่ยแนะนำให้คลิกตรงนี้เอาไว้ด้วยเพื่อที่จะมีลิงก์ไว้จัดการข้อมูลหน้านี้นะครับ อันนี้ก็คือกดตรงนี้ได้สมัครเป็นผู้ค้ารายใหม่ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือสำหรับผู้ค้ารายต่อไปแล้วก็เราสามารถใช้รหัสเมื่อสักครู่เนี่ยในการที่จะใส่เป็นรหัสอ้างอิงแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเราก็มีการแจกในส่วนของแพ็กเกจการประชาสัมพันธ์ร้านค้าอยู่นะครับ เข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่หน้านี้หรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือเข้าหน้านี้ได้เลยนะครับ อันนี้เราจะมีใบปลิวให้ประมาณ สามสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นในการใช้งานรวมถึงสติกเกอร์ด้วยนะครับผม ซึ่งคุณสามารถที่จะกรอกชื่อและนามสกุลตรงนี้นะครับ อีเมลที่ติดต่อได้ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่ที่สามารถที่จะส่งไปรษณีย์ได้ตรงนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วให้กด send แล้วก็รอทางเราจะส่งไปให้นะครับ เราจะมีทีมงานคอยตรวจสอบแล้วก็จะส่งให้ทุกวัน ส่วนในส่วนของสองของอ่าสิ่งที่จะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็นสองอันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนะครับ ก็คือมันจะใส่เข้าไปในซองไปรษณีย์แล้วในซองไปรษณีย์จะมีซองใสแบบนี้อีกทีนะครับ นี่ก็คือในส่วนของโบรชัวร์ประชาสัมพันธ์แล้วก็สติกเกอร์แล้วก็คำแนะนำเบื้องต้นที่จะได้รับ ซึ่งจะมีทั้งข้อมูลภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามนะครับ ท่านผู้ใดมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวโปรแกรมนี้ของเราหรือว่าในส่วนอื่นๆ เช่นรายได้หรือว่าวิธีการสมัครสามารถที่จะติดต่อผ่านอีเมลเข้ามาของเราก็ได้ หรือว่าจะผ่านระบบ ticket ปกติของเราก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ